บอกเลยว่าบุญไหลอาจจะทำให้เจ้าของใจอ่อนแต่งานนี้ไม่ได้ใจอ่อนแต่อ่อนใจค่ะเพราะว่างูเนี่ยเข้าบ้านวันเดียวสามตัว เอ้าคุณผู้ชมไอ้ที่เห็นสามตัวเนี่ยไม่ใช่แค่หมาสามตัวนะคะเพราะหมาสามตัวมันกำลังเห่างูที่แอบมาเข้าบ้านแล้วมันไม่ได้มาตัวเดียวค่ะมันทยอยมาทยอยมาตั้งแต่เช้าจรดค่ำสามตัวทีเดียวคุณผู้ชมซึ่ง Facebook ของผู้ใช้รายหนึ่งค่ะเขาโพสต์คลิปหมาเขาเนี่ยสามตัวช่วยกันเห่าส่งเสียงดังเพื่อต้อนงูเหลือมไม่ให้มันเลื้อยเข้าบ้านนะคะพอต้อนมาได้กู้ภัยก็ต้องรีบมาสิคะกู้ภัยมาพร้อมกับอุปกรณ์ค่ะจับงูเหลือมตัวนี้ความยาวสักสามเมตรฝ่าๆน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมนะคะกว่าจะจับได้ก็ต่อต่อสู้กับมันเหมือนกันเพราะดูสิแรงมันเยอะมันก็พยายามขัดขวางการจับกุมนะ
ครับ ผมบอกเลยนะคุณชิสาพุงมันเหมือนจะแตกเลยนะดูดิ
เออไม่รู้มันไปกินอะไรมาบ้างแล้วหรือเปล่าอะ
เออ
อืม
แต่ว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะกินอะไรมาบ้างเราดูท้องป่องจะเป่งจะแตกอยู่แล้วอะค่ะ
อุ๊ย
ถ้าได้รู้ความจริงแล้วจะอึ้งบอกเลยจริง
จริง
เออเนี่ยคุณผู้ชมน้ำหนักตัวตัวนี้ประมาณสักสิบห้ากิโลกรัมนะคะก็ตัวไม่ไม่น้อยนะคะ
อืม ครับ
พอกู้ภัยจับได้ก็ใส่ถุงปุ๋ยแต่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าตัวมันใหญ่
อืม
เหตุผลที่ท้องมันป่องและตัวมันใหญ่เพราะมันเพิ่งไปกินเจ้าแมว
เออ
ว้า
ส้ม
ใช
ย
่
แมวของเจ้าของบ้านไปหมาดๆเออ
เจ้าของบ้านเขาพูดเลยนะตอนที่จับบอกโอ้ไอ้ส้มเอ้ยสงสาร
อืม นั่นน่ะสิเห็นใจเห็นใจ
เรียบร้อยไปแล้ว
เสร็จไปแล้วตัวหนึ่งนะคะอ่ะคุณผู้ชมไปดูอีกนะไปดูอีกหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นยังไงคะ
อืม
มันใส่ไม่ได้ตัวมันใหญ่จัดอะมันอยู่ไอ้ส้มโอ้ยกูตามหาทุกวัน อือมันน้อยที่ไหนละตัวเนี้ย
โอ้เจ้าของตามหาทุกวัน
เออฟัง
ตั้งแต่หายไปอ่ะ
ฟังเสียงเจ้าของนี่คือเสียงละห้อยมากคิดถึงมันแล้วสุดท้ายพอมาทราบแบบนี้นี่ก็ทำใจลำบากนะเจ้าส้มเนี่ย้เอาพอผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะเจ้าของ
จริง โอ
Facebook รายเดิมมาโพสต์ข้อความอีกบอก
ว่า
ตัวที่สามของวันนี้ก็มา
เฮ้ย ตัวที่สามเหรอ
ตายตายตายระแวงกันหมดแล้วงูจะเยอะอะไรขนาดนี้
เฮ้ย
เจ้าของบ้านถ่ายคลิปพร้อมกับเอาไฟฉายมาส่องงูเหลือมตัวที่สามที่กำลังเลื้อยเข้าบ้านนะคะเขาบอกโอ้โหอยู่ยังไงล่ะทีนี้ไปหาเจ้าของบ้านเลยดีกว่ารวมถึงเจ้าของโพสต์ด้วยคุณอามินะนะคะบอกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสามตัวบุกเข้ามาบ้านในวันเดียวอะนะคะดีดีที่ยังมีน้องหมาที่เลี้ยงไว้ในเห่าเตือนก็เลยรู้ว่ามีสัตว์แปลกปลอมเลื้อยเข้ามาในบ้านพี่เขาเลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะจากตอนนั้นสองทุ่ม
อืม อืม
มาอีกตัวหนึ่งนะคะเวลาผ่านไปก็มาอีกตัวหนึ่ง
เออ อุ้ย
แถมยังมากินแมวที่เลี้ยงไว้อีกด้วย
โอ้ย
ผ่านมาไม่ถึงชั่วโมงหมาสามตัวเดิมนั่นแหละเห่าอีกรอบอีก
เออ เอาอีกแล้ว
พอไปดูปุ๊บเจอเหลือมจ้านอนขุดขดอยู่ที่พุ่มไม้
อุ้ย
เหตุการณ์นี้
มันไปส่งสัญญาณบอกพรรคพวกมันมาหรือยังไง
ฮะส่งได้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่รู้ว่ามันมันส่งแบบเป็นโทรจิตหรือว่ามันพิมพ์ข้อความไลน์ไปหาเพื่อนมันบอกตรงนี้มีมีโรงทานแมว
บอกว่า
โอ้ยงูค่ะมันไม่ใช่คุณ
โอ๊ ย
อ่ะแล้วสุดท้ายนะคะกู้ภัยก็จับไปได้ทั้งสามตัวโดยมีไอ้สามตัวนี้อีกเหมือนกันที่ช่วยอารักขา
อ๋อ
เออแต่เจ้าสามตัวนี้ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะ
ดูแลความปลอดภัย ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะคะ
ใช่
เออ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตมามาคอมเมนต์ใหญ่เลยบอกเฮ้ยไม่แน่นะคุณเจ้าของบ้านอาจจะให้โชคเปล่า
เออ
ได้โชคได้ลาภเปล่าเออ
เออ ไม่รู้เอาแมวคืนมา
นั่นไงใช่ไหมอาจจะจะโชคลาภหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกครับแต่ให้คิดว่าเออสุดท้ายแล้วมาจัดการไอ้ตรงที่มันรกๆดีกว่า
ดีค่ะ
นะจะได้ไม่มีงูแถวนั้นนะครับ